มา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 พี่น้อง เนี่ย อันคนละข้อสีกินอันเนี้ยอัน
ชอยจุ
เนี่ย
ชอยจุลวกจิ้ม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ แซ่บพี่น้อง
อืม ลง TikTok แล้ว
อืม เนี่ย อืม แซ่บ มันหลายอยู่พี่น้อง เป็นตอน แซ่บ มาเด้อครับมาเด้อ แซ่บได้พี่น้อง ของหมัก เบิร์ดเท่านั้น อืมขม อำลำแซ่บ เป็นตอน แซ่บครับ
มิถุนายนกรกฎาคมและสิงหาคมนะครับ ส่วนกันยายนก็ให้มาเก็บตามปกติครับสำหรับมาตรา สามสิบเก้า นะครับ
กำลังจะเดินหน้า
ลดลงครับ
อืมสามร้อยห้าสิบ
ร้อยสิบหกบาท
เดี๋ยวไปทำสิบบาท
มิถุนายนกรกฎาคม
เอาคุยดิ
สิงหา
เออมีน้ำมันโอ้กับหัวยี่สิบบาท
น้อยนะ
แซ่บเวอร์
เอาไปก่อน
เอาสิเด้อ
ค่อยมีอัปเดตแล้วค่อยบอกกันอีกทีหนึงนะ โอเคนะเล็กๆน้อยๆเอาไปก่อนเนาะ
อืม สุดยอด
มติครมมีความเกี่ยวข้องกับมาตรา สามสิบสาม กับมาตรา สามสิบเก้า นะครับ เป็นเรื่องของการลดเงินการจ่ายเงินสมทบนะครับ
แซ่บแห้งอีหลี
มติครมเนี่ยสำหรับมาตรา สามสิบสาม นะครับ
ใส่ร้ายแล้ว
กวนกวนกวน
ท่านเหลืองานอยู่พี่น้อง จัด
อืมนี่เหนียวเหนียวจังสิแม่
ห้านะครับ
อ่ะ
ต้องจ่ายเงิน
หนุ่มสารคามบ้านเนี่ยจัด
จ่ายสองร้อยสิบหกบาทสามเดือนเหมือนกันก็คือมิถุนายนกรกฎาคมและสิงหาคมนะครับ
หีเกาตาเกือบตาย กำลังฟื้นหีเกาตา
เอานะ
จวด
คิดว่ามันเล็กน้อยนะ
<laughs> มาหอดจับตับหวานโหลดโอ
เอาไปก่อน้
ย
เดี๋ยวค่อยมีอันอื่นแล้วค่อยบอกให้อีกทีนึงนะ
แซ่บป่ะ
จะ
โอเคนะ
แซ่บ
เล็กๆน้อยๆเอาไปก่อนเนาะ
โทรศัพท์ถือหาสแต็กยังเน็ตนัดบ่มี
มติครม.
ไป
ล่าสุดรัฐมนตรีว่า
เพราะมึงมีเน็ตอยู่ป่ะ
นี่
อ้าวกูโทรไปก็บ่ได้
คือคือใส่ คือไปโทรหาข่อย
กูโทรหามึงเลยบางหนึ่งมึงบ่ได้
โอ้ยจับหนีเอาไปต้มต้มต้ม ตั้งคุยตายวงตรงไป
โทรให้
ฮะ
โทรให้แม่เฒ่ามึงบอกกับแม่เฒ่ามึงบ่บอกบ่
เออกองตัวบอกไปโต้หา เนี่ยกองตัวมา โต้หา
แซ่บพี่น้องแซ่บ เอาอันนี้ก่อน น้ำซ่าก่อน พอดีอำลำ
อืม
ดักโป๊ะ แซ่บเวอร์
อยาก มากินน้ำเสีย
กินกันแบบสิครับ นะตอนเพลอเลยจับดูสินะ
ต้มเร็วไง นี่ต้มแล้วเต้าข้าว นี่ลวกจิ้ม
แม่อยู่นา
ไป เป็ดพี่เลยคม มันบอกเผ็ดมันบอกหอดเผ็ดหรอก
มันบ่แม่นดอกกินเบียร์
ขาเชื่อ เอาออกในขวดมือ เดี๋ยวกูเห็นขวดมือไหม
ฮะ
อืมก็เมีย
ชอบ
ผม เนี่ยเอาเบียร์
อืม
สุดยอด กำลังดีพี่น้อง ปล่อยลูกพี่เพิ่มทำงานคนเดียว มามามา
คนเมียก็มาหาเรื่องพี่
แซ่บ
เนี่ยไปกันเลย
ไม่ต้องเข้ามาดิ
ใช่ใช่ใช่ ปล่อยโควิดได้เลยเปิดประตูทิ้งไว้
อีหยังอยู่
คืนนี่แหละบอกให้ปิดประตูปิดประตู
ปิดประตูยังปิดไปแล้วเปิดเขามาเอง
งาน
มือเขามันก็มีเนาะ
อืม
โอ้ยบ่เห็นเอาแก้ววันนี้หามึงเลย
อืมตรงใจจริง
ครับ นี่หน่อย อยากจะเฮิงอ่ะ มึงมีเวลาว่าง
ไว้จัดด้วย ไว้จัดสามเดือนนะจัดไม่เทียบไม่จัดนี่
งานอะไรครับ บัดนี้เบิดแล้วงานว่ะ
นอนมัน
เริ่มสิเข้ามาสู่การนอนอีกแล้ว
เนี่ยเราสอน เครื่องตา
งานเบิด
มันก้มปวดแล้ว
ลูกเมียกินหยังบัดนี่พี่น้องเอ้ย
ได้ดี ได้ดี
ดีฟรี
จ้ะ
กินดิบเป็นไหม นี่มึงต้องกินเนื้อแดงๆอย่างนี้ด้วย
อือฮะ
อ้าวไม่เสียหรอก
กินแล้วมันเถิงหมดแม่กินนะ
ค่อย เบียร์วอกเหรอ
แซ่บเวอร์
ได้ ขึ้นยอกเม็ดแล้วแล้ว
เสียงให้
นึกว่าไปออก
ไม่ยังงานมาจริงนะ
รับเลยไปนู่นแล้ว
ไปเร็ว
เราไปตรงไหนแล้วนี่ ไม่ใช่
กำไม่ได้นะเขา
ฮะ
เออแต่อยากงานร้านนี้ไหมได้ไม่ได้
ไปหาสีด้วย
เออ
กินแบบเพื่อนนี่
เอา
บักกันมันใช่สี
ถ้ากินมันออกออกบ้านมันจำข้าวเนี่ยกินกันมันจิ้มเนียนลองแรงไม่เจอข้าวจัดเลยเลย
รักงานรักงานในอาชีพด้านนี้เปล่ารักในอาชีพด้านนี้ไหมไม่ถามก่อน
มึงไม่อ่านกินกินดึงกินเล็กๆก้อนมานี่ อืมกินนี่ กินน้ำจิ้มแล้วก็กินกับหัวอ้อมนี่ มันร้อยแล้วเลย
ก็ไม่มีใครบังคับให้ทำงานกันหรอกแต่ละคนนั้น
มันจะมันบ้านมันออกมันบ้าน มันจะมันที่มันจะก้าวที่
ก้มเหรอ
เออแต่มันก็ ก็ตัดก้มตัดก้าวฮะ เก้าไม่ได้ก้มๆเก้าเอาเก้าเก้า เอาเคียงมาหันเอาเคียงมา
ไม่เก่งเลย
เม็ดเม็ดตันแกงเลยจ้า
อ่ะ จวดพี่น้องจวด
ไม่เคยได้กินเบียร์จักเทือ
เนี่ย คน
ตายบ่ฮอดพันคนจักเทือเบิ่ง
มีอยู่ มีอยู่เป็นเป็นเป็นหมื่นเลยวะ
เขาบอกมีถึงพันคนเขาได้กินเบียร์บ่ฮอดพันจักเทือ
เดี๋ยว เอ๋อจ่ายอะไรจ่อย
จ่อยลาวเลย มือจ่อย
หวาน
แซ่บพี่น้อง
มามา
เนี่ยเหลือหลายอยู่
ไม่เก่งอ่ะ
แล้วตำเพลอเลย
ตั้งแกงเร็ว
นะ
ตั้งแกงเลย
เจอไหม
นี่ต้มอะไร
ฮะ
ต้มมันแกกินด้วยนะ
ลวกไอ้
เออลวก
เดี๋ยวกูลงอันกูลงจิ้มเลยเดียวนะ
เออลวกนี่ เออลวกเองอ่ะ
นี่เอามันมันเนี่ยลวก
อืม
เอาเนื้อไว้
นี่อันนี้ไม่รู้ ปีเป็น
เออ
ต้มน้ำร้อนๆนะรุ่ม
ตำมาใส่เลย
เอาไม่ใส่เหรอ
บักสามพันเหลือกูได้นะ บักอันเชี่ยวไห้นะ จุพี่น้องจุ
ต้ม
แซ่บพี่น้อง อืม เบิดเท่านั้น
เอานี่เอานี่ไป
ทำไมต้มลวกกันนะ
มันมันติดมันเดี๋ยวเอาไปเก่งก่อนนะเอาไปเตะไปให้
อืมมันต้องแบบนี้
อืม
เฮ้ย
ติดเนี่ยมันโอเค
เนี่ย
กูไหว
มันต้องแบบนี้
ผมไหวลวก
อ่ะดูจัดดูจะคำ
ลวกเส้นเนื้อแดงมานั้น
ตุ้ยตุ้ย
เอาใส่ตุ้งเอา
บ้า แซ่บบ่
จับหวาน
เบิดเท่านั้นนะ
แกงแล้วมึงอุ่นเลยว่าเจ้าอุ่นเบือดร่องมันจะกินร้อยแกงควร
มือมือซอยครับ ไอ้ คอนซีน่ะหนุ่มคอนซีได้ซอยจุ
เดี๋ยวตอนนี้ก็ไอ้เขากินก่อนอ๋อ ก็ผมเด็ด
มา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 ครับมา อืม พี่น้อง มื้อนี้ตับมันสดดีครับ แซ่บ
ชื่ออะไร ไอ้สายไฟฟ้าอยู่นะ
โอ้ไปซื้อไว้ตั้งแต่ที่สามมื้อคืนเนี่ยพุ่นอยู่ ตลาดปากน้ำ
ซื้อข้าวต้มเมื่อเช้ายังไม่ได้กินเลยเนี่ยเมียซื้อให้
สุดยอดพี่น้อง
โอเค
อืม
ต้องใจเกินผม
แซ่บ ความหมักกินแล้วแซ่บ
ลวกกันเด้อ
ครับ
ที่อยู่บนไหน
ได้ อืม
โน่
โอเคครับผม
อืม ทำดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม